ครับมาตรการครับหลวงตามาตรการครับ โอ้กำลังเกี่ยวขอหมาอยู่บ่ตายมาหลายคักแค่มาเลยโอ้ถึงหน่อยถึงใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยตัวตัวใหญ่ก็บ่แม่นพุ่นอ่ะ เต็มเลย พี่เต็มเลยพี่เราว่าประมาณห้าเราว่าประมาณห้าสิบตัว โอ้ยพี่น้องเอ้ยอันคนที่เอามาปล่อยก็อย่ามาปล่อยเด้อเราว่าติดฮอดป้ายไว้ ห้ามเอาหมามาปล่อย ปรับสองหมื่นกับบ่ฟังแล้วว่าเราก็อยู่ เราอยู่สองรูปบ่อยู่นี่ บิณฑบาตก็จะได้ซ้ำใดแล้วว่าแล้วว่าจะให้พาไปกู้เงินซื้อเขาวให้หมากินเท่านั้นนะ <laughs> แล้วว่า ครับ
โอ้บ่ได้มาหาหลวงตาแต่โดน
ครับ
หลายงวดหลายเดือน
เห็นสังกะรีวัดว่าถือจังหลายงวดแล้ว แม่นมาครับหลวงตา
เจ็ดเจ็ดงวดแล้วว่าติ
บ่ได้มาหาหลวงตาหลายงวดได้เฮาเนาะ
เพิ่นเว้าให้ฟังตอนอันเข้ามาฮอดวัด
ถึงแต่ผู้เขาซื้อนั่นแหละซื้อเลขไว้ใต้ดิน
อืม
อืมถือแต่ผู้เขาซื้อ
ถือแต่ผู้เขาซื้อ
ก็แม่นนั่นแหล้วผู้บ่ซื้อก็บ่ถือแล้วเนาะ
อืม อืม
ผู้บ่ซื้อนำมันก็ว่าโอ้ยกูซื้อกี่ดีไปนำเนาะไปว่า
อืม
อืมผู้บ่ซื้อนำก็เสียดายนำคน
ก็บอกไปเศร้าๆไปแบบนี้แหละ
อืม
อืม
ดูแต่ทางขึ้นทางแรกมันนั่นแหละ
ครับ
ก็มันจะขึ้นโค้งไปทางแรกมันจะเดินมาซ้าย
อืม
จากซ้ายไปขวาจากคันขวาไปซ้ายนะมันมาเหล็กเหล็ก
บ่ได้เฮามาก็เฮาบ่ได้มาหลายงวดแล้วเนาะครึ่งปีแล้วเนาะ
แม่นครับ โอ้หลาย
ก็เข้าภาษานี่แหละ
หลายเดือน
ครับตั้งแต่เข้าพรรษามาเนาะ
อืม
ก็ตัวมาฮอดปีใหม่นี่เพิ่งจะได้มาหาหลวงตา เป็นครั้งแรกเป็นงวดแรกนะครับ
ครับ เลขสูตร
อืม
โอ้ยหลายแท้เนาะ
อืม อืม
เอาหลวงตาสูตรเฮ็ดแล้วเรียบร้อยเนาะงวดนี้
เออ
สูตรคำนวณหลวงตาจ่องคือเก่า
มัน เออ
ดังไปทั่วโลก
ดังไปทั่วโลก
ฮอดอินเดียนู่นแหล้ว
ฮะ
ฮอดอินเดียนู่นวะ
ฮอดอินเดีย
เออ แต่ว่าคนไทยเด้
โอ้
ขนาดญี่ปุ่นโลก
เอาบ้านไปจำเงินจำจำเรียนน้องไปเอาเงินหาเงินอย่างว่าไปลองผมลองให้อยู่วัดอินเดียนู่นน่ะ
ครับ เอา
สวยจักงวดเด้อหนูพ่อมันว่า
เจ็ดงวดที่ผ่านมาบ่ได้บ่ต้องเสียดายเด้อพี่น้อง เอางวดนี้ถือว่าเป็นงวดที่แปดกันแล้วกัน
อ้าวอ้าวอ้าว
เพราะว่าบ่ได้มาตามหลวงตาแต่โดนแล้วเนาะเอามาแล้วก็ถือว่าเป็นปีใหม่ ปีใหม่
เออเดี๋ยวอยู่กับใบเดียว
เปิดศักราชงวดไหมงวดแรกเลย
อ่าเปิดศักราชงวดใหม่เลย ปีใหม่ปีหกแปดนะครับ หลวงตาคำนวณไว้แล้วแต่ว่าหลวงตาเขียนมาตัวน้อยหน่อยเดี๋ยวสิเขียนให้พี่น้องเบิ่งไหมเนาะ
อ๋อเราจะเอากระดาษไหม
เอาเราสิเอาติเอา
เออ
นี่ของเราเขียนมานี่ใบน้อยๆนี่มันหน่อยให้หลวงตาบวกผมสิเขียนตามเนาะ
เออเริ่มเต็มแล้วนี่เอา
ครับเอา
เต็มแล้วก็นั่นตัวเนาะ
หลวงตาให้เขียนจังไดครับ
เดี๋ยว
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 อันทำไปแล้วนี่มันมีอยู่เก้าแปดหนึ่งสองสี่ห้า
ที่เขาบ้านของพ่อกระเทศมันเที่ยง
งวดบางงวดก็ทำเรียนไว้
เที่ยง
บางงวดก็บ่ทำที่ข้าน
ที่เขาเขาสมัครเขาสองตัวบ่ครับหลวงตา
เข้าอยู่สองตัวมันเหล็กตัวเดียวนะมันมาออกมันไปสองตัว
อืม
ผมมี คือออกสามตัวแล้วมาเอาเหล็กเหล็กล่างสองตัวก็บอกออก โอ้ออกเหล็กล่างก่อนเนาะบ่แม่นออกเหล็กเหล็กล่างก่อน
เดี๋ยวรอให้รัฐบาลก็ขึ้นเงินเดือนในตามที่ว่าไว้จริงๆเดือนละพันเดือนละพันนี่ไปเปิด
เก้าเจ็ด
แอปเป๋าตังค์อยู่
หก เขียนเก้าเจ็ดหกมีบ่อยหนึ่ง
ยังครับ
เก้าเจ็ดหก
เก้าเจ็ดหก
อืม
อีกตัวหนึ่งตีหลวงตา
เอออีกคู่หนึงเก้า
เขียนเขียนนี่บ่
เก้าเจ็ดหก
เก้าเจ็ด
สามตัวบ่ครับ
สามตัว
อืม
เก้าเจ็ดหก
เก้าเจ็ดหก
โอ้ตัวนี้ก็เยี่ยนออกดีเลยเด้
มีมีจะขังครับสามตัวนี่
มีสามสามคู่นั่นแหละ
แค่นี้เนาะ
อ่า
อีกอีกอันหนึ่งเก้าเจ็ดหก
อืม
สามหาง
แล้วทีนี้ก็ส
เลขสามหาง
สองตัว
ครับ
อืมอย่าว่าหลักตัวเดียวเด้อหลักหมดทั้งสามเด้อ
โอ้เราว่ารักให้รักหมดทั้งสาม
อืม
อืมอย่าว่าไปตัวไหนมันจะออกตัวที่ถูกที่พี่อย่าลงไปสื่อไปโหลดเลยแต่ดิน
อืม เก้าเจ็ดหก
โอ้ใจดิน
ครับ
เล่นตัวละบาท
อยากอยากรู้จริงๆนะเรียนหลวงพ่อคำนวณนี่
ครับ
มันมีเก่าตัวอย่างนั้นนี่
ครับ
ย่างเขาออกจากหลักปั๊บนี่ของเอาย่อยนี่กันเมดทั้งสามตัว
กองกันเนาะ
อืม
ซื้อสามตัวจักนั่นก็ถูก กลับไปกลับไปโอ้ยบางทีออกโกเป๊ะเป๊ะเป๊ะโอ้ยโอ้ยหาหัวไปว่าโอ้ยบัดเองซื้อลอตเตอรี่มันมันเข้าอีกทีนี้
ครับ
มาไก่ได้ปะเดีย
บอกไปไปคนละตัว
แต่พวกกองสลากมาก็ไม่รู้หรอก
เอา
สองตัวครับที่หลวงตา
อันนี้ อันนี้สามตัวมีสามหางเนาะ
ครับ
เออ
สามตัวมีสามหางเก้าแปดหนึ่งสองสี่
เก้าแปดหนึ่ง
เลข
ห้า
เลขเลขสองตัว
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดหก
นี่
หก
เอาบาทนี้สองตัว
เลขสองตัว
ครับสองตัว
เก้าเจ็ด
อ่าเก้าเจ็ด
ผมเขียนตามเลยเนาะ
กะ เออกะสี่
เขาเจ็บจะวนออกมันมดปีมาจาก
เก้าเจ็ด สองตัวเก้าเจ็ดแล้ว
ที่ไกลนี่มันออกหมดปี
สองตัวนี่หลวงตาจะให้จากชุดครับให้จากตัวเก้าเจ็ดแล้ว
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
หยิบฝากหลวงตาซื้อลอตเตอรี่น้ำอยู่จะใบมัน
โอ้ยอีฝากไอ้ข้อยซื้อเขาหลุดตัวเนาะ
โอ้ผมเวลามาผมก็นอนอยู่บ้านเนาะ
เอาเขาไปนอนในอยู่บ้านเหรอ
วันบ่ตั้งใจซื้อถ้าวิ่งมาดีดีถ้าไม่ตั้งใจซื้อนี่บ่มีจักคันเนาะ
เก้าเจ็ดตัวหนึ่งแล้ว
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หก
มีจะคู่หลวงตา
สอง
แค่สองคู่
อืมเอาเท่านี้แหละเอา
กับศูนย์หกติครับ
อืม
อ่ะเก้าเจ็ดกับศูนย์หก
อย่างนั้นมันออกห้าหนึ่งเลย
เลขหลวงตานี่สองตัวนี่สิมีซ้ำนี่แหละ
แค่นี้แหละเวลาตัว
แต่ว่าสามตัวนี่เราติให้อยู่ประมาณนี้
ให้ซ้ำนี่ ให้ซ้ำหาง
สามหางแล้วจะละงวดกับสองเนาะทางงวดนี่สามหางหมดแล้วเนาะหลวงตามีซ้ำนี่เนาะ
มีซ้ำนั่นแหละ
งวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับสามตัวมี 981 245 แล้วก็
อืม
976 หลวงตาบอกว่าให้เอาเบิดทุกตัว
ฉลองพ่อสอใหม่
อืมรักทุกตัว
รักทุกตัวชอบเท่ากัน ส่วนสองตัว
ฉลองพ่อสอใหม่พ่อ
9706 นะครับ ถือว่าเปิดศักราชไม่ปีใหม่เนาะมาหาหลวงตาหลวงตาก็เฮ็ดให้คือเก่าที่บ่ได้มาตามเจ็ดงวด เข้ามาตลอดนะครับบ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อแม่นบ่หลวงตา
อืม
บ่ถือกับเสาไฟฟ้า
บ่ถือแต่เสาไฟฟ้ากับผู้บ่ซื้ออ่ะงวดนี้ก็ถือว่าเป็นปีใหม่เนาะ
อืม
งวดแรกเปิดศักราชใหม่อ่ะพี่น้องแคปได้แคปเลยนะครับ ผู้ที่เป็น FC เก่าๆของหลวงตาจ่องนะครับก็ให้ตามอยู่แต่ว่าก็บ่ได้มาตามงวดนี้มาตามให้แล้วนะครับ มาตามให้แล้วหลวงตาจ่อง งวด 17 มกราคม
เอาซะ
2568 นะครับ อ่ะแคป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 
สาวญี่ปุ่น สาวญี่ปุ่นเขาจะบอกแคปเอาบ่
อ่าโอเคนะครับ
ครับผมอ่ะกราบลา
นะ อ่าเจริญพร
กราบลาหลวงตา
หลวงตาจองครับผมกราบนมัสการคร
กัราบนมัสการคร
บ
เออั
บ
ไปโชคหมาน
โชคดี.